สวัสดีค่ะพระหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวัน ศุกร์สีฟ้าสีเงินสีครามค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะวันนี้ลงคลิปเร็วหน่อยน้ำกำลังจะมาค่ะพี่น้องค่ะบ้านป้าหมอตกติดต่อกันหลายวันแล้วนะผักที่ปลูกเอาไว้ก็นะคะเละแล้วนะคะพี่น้องค่ะเป็นธรรมชาตินะคะแต่ว่าเราก็จะต้องใจเย็นๆร่มๆเนาะเพราะว่ามันเป็นปัญหาอุปสรรคนะคะในการใช้ชีวิตของเราอันนี้ที่พูดเนี่ยก็เพื่อที่จะแจ้งพี่น้องนะคะให้ทราบและก็พี่น้องท่านไหนที่กำลังมีปัญหาอุปสรรคนะคะไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ ภัยส่วนตัวก็แล้วแต่ใจเย็นร่มๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะพี่น้องค่ะนะมันไม่อยู่กับเรานานนะคะเป็นธรรมชาตินะคะเป็นกฎธรรมชาตินะคะของสรรพสัตว์ทั้งหลายพูดแบบนี้ก็อย่างที่บอกนะคะเช่นมีความทุกข์และเดี๋ยวก็จะมีความสุขมีความสุขแล้วก็มีความทุกข์สลับกันไปสลับกันมาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ทันใช่ไหมคะพี่น้องคะเนาะพี่น้องคะอ่ะเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันนะคะสู้ภัยธรรมชาตินะคะน้ำกำลังมาและก็ ที่แจ้งมาก็หลายจังหวัดนะคะในภาคใต้เนี่ยกำลังจมแล้วนะคะพี่น้องคะนะสามจังหวัดภาคใต้นะหาดใหญ่นี่กำลังสุดๆเลยณขณะนี้นะคะนครศรีธรรมราชบ้านป้าหมอก็น้ำกำลังมานะเนื่องจากว่าตกสะสมหลายวันนะคะพี่น้องคะอ่าแล้วก็น้ำเยอะด้วยนะคะพี่น้องนะไม่เป็นไรแล้วก็เลยลงคลิปเร็วหน่อยนะคะเผื่อว่านะคะไฟฟ้าอาจจะไม่มาให้เราแต่คิดว่านะคะคิดว่าลงเสร็จแหละคลิปนี้นะคะพี่น้องคะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาทำนายดวงรายวันกันซะเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ว่าไงพี่น้องวันอาทิตย์ให้ดีค่ะนะคะให้ในเรื่องของการงานก็ดีกิจการก็ดีโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำ หน้าที่การงานนะอาจจะขยับขึ้นเนาะในวันพรุ่งนี้และก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ทั้งครอบครัวฉะนั้นพี่น้องวันอาทิตย์ดวงเปิดนะคะถ้าเป็นแบบนี้ดวงเปิดนะคะพี่น้องขาในทุกเรื่องด้วยนะคะเนี่ยโดยเฉพาะใครที่มีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ก็จะแก้ได้แกะได้เป็นอย่างดีนะคะทางออกมีลื่นไหลในทุกเรื่องนะคะพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นงานเงินนะคะหรือแม้แต่ความรักความสัมพันธ์ก็แล้วแต่นะคะฉะนั้นพี่น้องวันอาทิตย์ถือว่าดวงเปิดนะคะพี่น้องคะให้ในลักษณะแบบนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งศูนย์สี่เก้าหก หนึ่งศูนย์สี่เก้าหกค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์กันบ้างค่ะสำหรับ พี่น้องวันจันทร์ว่ายังไงคะ พี่น้องวันจันทร์นั้นบอกว่า อืม บอกว่ามีความจิตตกหน่อยๆนะคะเออคิดลบนิดๆนะคะคิดเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะเอออย่างเงี้ยเราก็ต้องปรับที่ตัวเองค่ะพี่น้องวันจันทร์นะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ขึ้นในเลเวอร์ความหมายก็คือใครที่น้อยๆกับคนรักอยู่ก่อนหน้านี้ก็อาจที่จะเกิดรักหวนได้นะคะพี่น้องคะในส่วนของบริวารคนรักก็ถือว่าโอเคในส่วนของการเงินก็ดูว่าเหมือนจะฝืดเงินแต่จะทำนายไปในลักษณะว่ารู้จักที่จะประหยัดอดออมจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนได้แล้วนะคะในวันพรุ่งนี้การเงินสามารถที่จะควบคุมได้มีโชคมีลาภเข้ามานะคะในมือของเรานะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขห้า หกแล้วก็สี่ สี่ ห้า หก สี่ สี่ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันอังคารได้ร่วมฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะฉลองมงคลสมรสก็ได้นะคะแต่ว่าส่วนที่จะต้องระมัดระวังคือระวังสุขภาพดูว่าร่างกายจะอ่อนแออ่อนเพลียนะคะควรที่จะพักผ่อนพักร่างซะและก็ระมัดระวังในเรื่องของนะจะมีปากมีเสียงกับบริวารในครอบครัวบริวารในที่ทำงานนะคะนี่อย่างนี้ให้ก็บอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ให้พี่น้องวันอังคารนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวซะนะคะพี่น้องคะนะจากหนักเป็นเบาจากเบาไม่เกิดได้แล้วก็ยังคงมีบริวารคนรักผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันอังคารเป็นอย่างดีค่ะเราจะไม่โดดเดี่ยวนะคะพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลขสาม สี่แล้วก็หนึ่ง หก สาม สี่ หนึ่ง หกค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพุธกลางวันว่ายังไงนะดูว่าจะติดดาบอึดอัดกดดันตัวเองในหลายเรื่องสุขภาพก็ไม่ค่อยที่จะโอเคพี่น้องคะนะคะระมัดระวังสุขภาพนะเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตากระดูกทับเส้นอย่ายกของหนักอย่าทำงานหนักนะคะอย่าใช้กำลังเกินตัวนั่นเองค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้ตัดสินใจเช่นตัดสินใจว่าจะออกเดินทางไหมดีไหมนะคะไปทำงานไกลๆดีหรือเปล่านะคะไพ่ก็บอกว่าถ้าไปแล้วดีก็ควรที่จะตัดสินใจไปว่าอย่างนั้นในกรณีนี้หรือเป็นเรื่องอื่นๆเราก็จะต้องดูว่าสิ่งที่เราตัดสินใจเลือกนั้นเนี่ยมันดีหรือเปล่าดีกว่าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งไหมให้เราตัดสินใจของเรานะคะอย่างรอบคอบนั่นเองอย่าได้กังวลค่ะพี่น้องค่ะสบายๆนี่นะคะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสองศูนย์ แปดหนึ่ง สองศูนย์ แปดหนึ่งค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนพุธกลางคืนนะคะมีในลักษณะของข้อบทกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องในวันพรุ่งนี้ดูดีๆตามพันธสัญญาข้อกฎหมายอ่านให้เข้าใจนะคะก่อนที่จะทำสัญญากับใครเราจะนะคะเสียเปรียบเขาว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็อาจจะเดินทางทำกิจทำการประสานงานหรือไม่ก็แก้ปัญหาไปหาหมออย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับหกดาบยังไงแล้วไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรพี่น้องวันพุธกลางคืนก็สามารถที่จะจัดการได้นะคะโดยราชินีดาบนั่นเองนะคะแล้วก็รอคอยรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบเรื่องใดเรื่องหนึ่งและก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องการงานมากกว่านะคะพี่น้องคะสำหรับเก้าไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีนะคะเรารอและเดี๋ยวสิ่งที่เรารอนั้นเนี่ยก็กำลังเข้ามาแล้วล่ะค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งหกแล้วก็สี่เก้าหนึ่งหกสี่เก้าค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับ พี่น้องวันพฤหัสบดีบอกว่า อ่าบอกว่า นะในวันพรุ่งนี้อาจจะเดินทางอย่างไม่มีแปลนนะคะระมัดระวังในเรื่องของหุ้นส่วนคำว่าหุ้นส่วนก็คือถ้าเราทำภารกิจกับใครเป็นหุ้นส่วนระมัดระวังดูดีๆเราจะโดนเอาเปรียบได้ระวังในเรื่องของสุขภาพไขมันความดันนะคะพี่น้องคะแน่หัวใจด้วยประมาณนี้นี่เห็นไหมคะระมัดระวังบริวารนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีแทงข้างหลังได้ด้วยนะคะพี่น้องนะและก็พี่น้องวันพฤหัสบดีโชคดีในเรื่องของการเงินมีเงินเข้ามือนะคะเจรจาเป็นเงินเป็นทองทุกการเดินทางมีเม็ดเงินรออยู่ตลอดการเดินทางเลยนะคะฉะนั้นเด่นในเรื่องของเงินค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่ สาม สาม สี่ สี่ สาม สาม สี่ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับ พี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันศุกร์นั้นบอกว่ายังคงทำงานหนักเหนื่อยรับผิดชอบงานอยู่นะคะแล้วก็มีความกลุ้มเครียดกังวลในเรื่องของบริวารนะถึงขนาดว่านอนไม่หลับระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพด้วยใครที่มีโรคประจำตัวมีโอกาสย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนั้นเนี่ยนะคะไพ่ก็บอกว่ามีเงินหมุนเข้ามาแต่เราควรที่จะประหยัดอดออมเป็นสมถะสมดุลนี่นะคะสันโดษบ้างนะคะนี่อย่าประมาทในเรื่องของการเงินเห็นไหมคะและทุกอย่างอย่างที่บอกนะเมื่อมันหมุนมามันก็หมุนออกไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของธรรมะการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนั่นเองค่ะพี่น้องวันศุกร์ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขแปด เก้า เก้า สอง แปด เก้า เก้า สองค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันเสาร์นั้นบอกว่า บอกว่าเซนส์พิเศษแรงลางสังหรณ์แม่นๆนะคะนี่ไอเชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองปฏิภาณไหวพริบดีกิจการดีใครที่ขายของออฟไลน์ออนไลน์นะคะก็จะมีออเดอร์รัวๆมีคนแจ้งข่าวดีไหมกับพี่น้องวันเสาร์นะคะพี่น้องวันเสาร์อึดสู้ปัญหาอุปสรรคสู้ไหวแก้ไขได้ทั้งเรื่องงานหรือเรื่องคนก็แล้วแต่ฉะนั้นพี่น้องวันเสาร์นะถือว่านะคะเป็นผู้หญิงแกร่งผู้ชายอึดนะคะพี่น้องขานี่นะคะอึดทั้งการงานอึดในเรื่องของการใช้ชีวิตเกี่ยวข้องกับบริวารอย่างดีเลยนะคะฉะนั้นแล้วไม่น่าเป็นห่วงค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เกิดจากเซนส์ของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสอง สาม ห้า เจ็ด สอง สาม ห้า เจ็ดค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเองเป็นพิเศษด้วยนะคะเป็นห่วงค่ะสวัสดีค่ะ